คือมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคะ ที่หลายคนพูดกันว่าไครเมียเนี่ยคือป้อมปราการที่ไม่มีวันแตกของรัสเซีย
อืม ครับ
แต่จู่ๆกลางดึกคืนหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือฐานทัพอากาศซากีก็สว่างวาบขึ้นมา ด้วยระเบิดแบบลูกแล้วลูกเล่าเลย ภาพที่เห็นตามข่าวคือไฟลุกท่วม แต่เบื้องหลังจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่การยิงจรวดเข้าไปแล้วจบ แต่มันคือปฏิบัติการที่ซับซ้อนมาก และเป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนมากๆ ไปถึงเครมลินเลยว่า ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไป
แม้แต่ในไครเมีย
ใช่ครับ ที่เปรียบเหมือนมงกุฎของปูติน การโจมตีครั้งนี้เลยเป็นเหมือนการท้าทายโล่เหล็กของรัสเซียโดยตรง
อืม
ในช่วงเวลาที่เดิมพันกันสูงมาก
ครับผม โอเคค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดกันดีกว่า จากข้อมูลที่เรามีเราจะมาเจาะลึกกันว่ายูเครนทำสำเร็จได้ยังไง ทำไมต้องเป็นไครเมีย และที่สำคัญที่สุด เกมของสงครามนี้กำลังจะเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง
น่าสนใจมากครับ เราจะมองให้ทะลุไปถึงเบื้องหลังเลย ทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ เทคโนโลยีที่ใช้ และก็ความหมายทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ เพราะนี่อาจเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามเลยก็ได้ครับ
มาเริ่มกันที่ภาพเหตุการณ์ก่อนเลยนะคะ กลางดึกคืนนั้นเกิดระเบิดขึ้นหลายครั้งมากในฐานทัพซากี ซึ่งที่นี่ไม่ใช่แค่สนามบินธรรมดาธรรมดา
ครับ มันคือหัวใจหลักเลย
ใช่ค่ะ เป็นจุดส่งเครื่องบินรบซู ยี่สิบสี่ ซู สามสิบ ไปถล่มภาคใต้ของยูเครนมาตลอด แล้วปฏิกิริยาของรัสเซียนี่ก็น่าสนใจมาก
น่าสนใจตรงที่มันเป็นไปตามสเต็ปเดิมเป๊ะๆเลยครับ
สเต็ปเดิมยังไงคะ
คือกระทรวงกลาโหมรัสเซียออกมาบอกทันทีเลยว่า สกัด drone ได้ทั้งหมด ไม่มีความเสียหายรุนแรง
แต่ที่แปลกคือไม่มีการปล่อยภาพมายืนยันเลย
ใช่ครับ ไม่มีเลยแม้แต่ภาพเดียว ซึ่งปกติถ้าสกัดได้จริงเขาต้องรีบโชว์ภาพซาก drone แล้ว
จริงด้วยค่ะ ซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่คนทั่วโลกเห็นอย่างสิ้นเชิงเลย ในโซเชียลมีเดียมีคลิปจากคนในพื้นที่เต็มไปหมด
อืม
เห็นไฟลุกเป็นจุดๆ เสียงระเบิดดังต่อเนื่อง บางคลิปนี่เห็นชัดเลยว่าการระเบิดซ้ำๆที่จุดเดิม เหมือนเป็นการโจมตีคลังอาวุธ
ครับ
ดิฉันไปเจอรายงานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่ามีการใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า swarm tactic มันคืออะไรคะ แล้วมันได้ผลขนาดนั้นเลยเหรอ
Swarm Tactic ก็คือการปล่อย drone จำนวนมหาศาลครับ อาจจะหลายสิบลำเลย เข้าไปโจมตีเป้าหมายพร้อมกันจากหลายทิศทาง
อ๋อ นึกภาพฝูงผึ้งออกเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพแบบนั้นดู ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ว่าทันสมัยที่สุดอย่าง เอส สามร้อย หรือ Pantsir ของรัสเซียเนี่ย มันถูกออกแบบมาให้จัดการกับเป้าหมายไม่กี่อย่างในเวลาเดียวกัน
พวกเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธใหญ่
ถูกต้องครับ แต่พอเจอ drone ราคาถูกมาเป็นร้อยลำพร้อมกัน ระบบมันจะเกิดอาการที่เรียกว่า saturation
ๆ คือทำงานหนักเกินไปจนรวน
ใช่ครับ รวนไปหมดเลย
เหมือนกับว่าใช้ drone ราคาถูกไปล่อให้ระบบป้องกันราคาแพงของรัสเซียเผยตำแหน่งตัวเองออกมา
เป๊ะเลยครับ
แล้วค่อยใช้ของจริงเข้าไปจัดการทีหลัง
ถูกต้องครับ และนั่นคือความเสียหายเชิงยุทธศาสตร์ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่โกดังหรือเครื่องบิน แต่มีรายงานที่น่าเชื่อถือจากฝั่งยูเครนบอกว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย หรือ Pantsir อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชุดถูกทำลายไปด้วย
โห ซึ่งระบบพวกนี้คือหัวใจของการป้องกันไครเมียทั้งหมดเลย
ครับผม การทำลายมันได้ก็เหมือนการเจาะเกราะที่แข็งที่สุดของรัสเซียได้สำเร็จ
แล้วที่น่าสนใจคือโฆษกของกองทัพอากาศยูเครนเขาพูดแบบระวังตัวมากเลยนะคะ เขาบอกทำนองว่า drone ของเราได้รับข้อมูลสนับสนุนที่แม่นยำ
อืม
ฟังแล้วก็รู้เลยว่าน่าจะมีคนช่วยเรื่องข่าวกรองแบบเรียลไทม์อยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ มันการเป็นการส่งซิกแบบไม่ต้องพูดตรงๆว่า นี่ไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่ม แต่เป็นการวางแผนมาอย่างดี รู้ว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหน
และลงมืออย่างแม่นยำเพื่อทำลายขีดความสามารถในการป้องกันของรัสเซียโดยตรง
ครับผม มันคือการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลย หลังจากที่รัสเซียเพิ่งจะถล่มเคียฟอย่างหนักไปก่อนหน้านั้น
พอเห็นว่าปฏิบัติการมันซับซ้อนขนาดนี้ ก็ยิ่งเกิดคำถามเลยว่าทำไมยูเครนถึงต้องทุ่มทรัพยากรและความเสี่ยงทั้งหมดมาที่ไครเมียคะ ทั้งๆที่เป็นพื้นที่ที่ป้องกันแน่นหนาที่สุดของรัสเซียทำไมไม่ไปโจมตีที่อื่นที่ง่ายกว่านี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะไครเมียไม่ใช่แค่แผ่นดินธรรมดา แต่มันคือศูนย์กลางของทุกอย่างสำหรับรัสเซียในสงครามนี้ เรามองความสำคัญของมันได้ในหลายมิติที่เชื่อมโยงกัน อย่างแรกเลยคือ ในเชิงการทหาร ไครเมียคือ
ศูนย์บัญชาการทางทะเลหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ที่คุมทะเลดำไว้ทั้งหมด ฐานทัพเรือเซวัสโตโป เรือรบส่วนใหญ่จรวดคาลิเบอร์ที่ยิงถล่มยูเครน ก็ถูกยิงมาจากที่นี่ ถ้าจุดนี้เริ่มสั่นคลอน พลังการโจมตีของรัสเซียในภาพรวมก็จะง่อยไปเลย
เหมือนเป็นฐานปล่อยอาวุธหลัก ถ้าฐานนี้ไม่มั่นคง แขนที่ใช้โจมตีก็อ่อนแรงลง ซึ่งการจะรักษาฐานนี้ไว้ได้ ก็ต้องมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งมากๆ
ถูกต้อง
มันก็เลยนำไปสู่มิติที่สองที่เป็นเป้าหมายจริงๆของการโจมตีครั้งนี้ ที่เรียกว่าโล่เหล็ก
ใช่ครับ นั่นคือมิติที่สองไครเมียคือที่ตั้งของโล่เหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดของรัสเซีย ที่นี่อัดแน่นไปด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดอย่าง เอส สามร้อย และ เอส สี่ร้อย จำนวนมหาศาล
อืม
การที่ยูเครนพยายามเจาะเข้ามา ก็เพื่อทำลายโล่อันนี้ ถ้าโล่แตกมาไหล ท้องฟ้าเหนือไครเมียก็จะเปิดออกทันที
แล้วพอโล่แตก ช่องโหว่ที่เปิดออกก็จะทำให้มิติที่สามอย่างเรื่องเส้นเลือดใหญ่หรือการส่งกำลังบำรุงยิ่งเปราะบางมากขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่เลย มันเชื่อมกันเป็นลูกโซ่แบบนั้นเลยครับ ถ้าเปรียบสงครามนี้เป็นร่างกายมนุษย์ ไครเมียก็คือหัวใจที่คอยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ
อ๋อ
ปฏิบัติการทั้งหมดในภาคใต้ของยูเครนต้องพึ่งพาการส่งกำลังบำรุงจากไครเมีย ทั้งเสบียง อาวุธ ทหาร ถ้าหัวใจดวงนี้ทำงานติดๆขัดๆ เพราะโดนโจมตีตลอดเวลา แขนขาที่แนวหน้าก็จะอ่อนแรงไปเอง
โห พอเห็นภาพเลยค่ะ คือมันกระทบกันไปหมด ทั้งการโจมตี การป้องกัน และการส่งกำลังบำรุง และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่มิติสุดท้ายที่อาจจะเจ็บปวดที่สุดสำหรับรัสเซีย
มิติเชิงสัญลักษณ์
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับ นั่นคือมิติที่ สี่ สัญลักษณ์ทางการเมือง เราต้องไม่ลืมว่า การผนวกไครเมียในปี สองพันสิบสี่ คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และเป็นเหมือนมงกุฎของปูตินที่ใช้สร้างความชอบธรรมทางการเมืองมาตลอด
อืม
การที่ยูเครนสามารถโจมตีทะลุเข้าไปสร้างความเสียหายได้ มันจึงไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหาร แต่มันคือการตบหน้ากลางสี่แยก ที่ทำลายภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งของรัสเซียอย่างรุนแรง
และสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับเครมลิน
ครับผม
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมการโจมตีครั้งนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่การทำลายฐานทัพ แต่เป็นการโจมตีเข้าไปที่หัวใจ สมองและศักดิ์ศรีของรัสเซียพร้อมๆกัน ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าทึ่งที่สุดคือ แล้วพวกเขาทำได้อย่างไร ใช้อะไรเจาะโล่เหล็กที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดเข้าไปได้ค่ะ
คำตอบคือมันไม่ใช่อาวุธแค่อย่างเดียวครับ แต่มันคือแพ็กเกจ combo
แพ็กเกจ combo
ครับ ที่ทำงานประสานกันอย่างชาญฉลาดมาก มันคือการรบแบบผสมผสาน ที่ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความสับสน และทะลวงการป้องกันของรัสเซีย
ในแพ็กเกจนี้มีอะไรบ้างคะ
ตัวเปิดเกมเลยคือ drone พิสัยไกลที่เราคุยกันไปตอนแรก
อ๋อที่มาเป็นฝูงๆ
ใช่ครับ พวกนี้คือพระเอกยุคใหม่เลย ยูเครนพัฒนารุ่นที่บินได้ไกลเป็นพันกิโลเมตร บินต่ำมากจนเรดาร์จับยาก แล้วก็ส่งมาเป็นฝูงอย่างที่บอกเพื่อล่อให้ระบบป้องกันของรัสเซีย เปิดฉากยิงและเปิดเผยตำแหน่งของตัวเองออกมา
พอระบบป้องกันเผยตัวออกมาแล้ว ก็ถึงตาของอาวุธหนักที่ซุ่มรออยู่
ใช่ครับ พอรู้ตำแหน่งที่แน่นอนแล้วก็ถึงคิวของขีปนาวุธ Storm Shadow หรือ แอล ซี แอล พี อี จี ที่ได้จากอังกฤษกับฝรั่งเศส
อืม แม้ยูเครนจะไม่เคยยอมรับตรง
ครับ แต่ลักษณะการโจมตีที่แม่นยำระดับผ่าตัด คือเล็งเป้าหมายสำคัญอย่างศูนย์บัญชาการหรือคลังอาวุธโดยเฉพาะ
ๆ นี่คือคุณสมบัติเด่นของมันเลย
ใช่ครับ มันบินต่ำมาก และมีเทคโนโลยีล่องหนทำให้สกัดกั้นได้ยากสุด
เหมือน drone เป็นหน่วยลาดตระเวนหาเป้า แล้ว Storm Shadow เป็นหน่วยลอบสังหาร แล้วขีปนาวุธ ATACMS จากสหรัฐล่ะคะ มีบทบาทอะไรในปฏิบัติการนี้
ยูเครนได้มีพิสัยไม่ไกลมาก แต่มีข่าวว่าเพิ่งได้รับรุ่นใหม่ที่ยิงได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร
ซึ่งไกลพอที่จะยิงถึงใจกลางไครเมียได้สบายๆ
ใช่เลยครับ จุดเด่นของ ATACMS คือหัวรบแบบคลัสเตอร์ ที่จะแตกตัวออกเป็นระเบิดลูกเล็ก ๆจำนวนมาก เหมาะมากกับการทำลายพื้นที่เป็นวงกว้าง เช่น รันเวย์เครื่องบิน
ถ้ามีรายงานว่ารันเวย์เสียหายหนักจนใช้การไม่ได้ ก็เป็นไปได้สูงว่า ATACMS ถูกนำมาใช้แล้ว
ถูกต้องครับ
คือทำลายทั้งระบบป้องกัน ศูนย์บัญชาการ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทำลายรันเวย์ไม่ให้เครื่องบินขึ้นได้อีก แต่ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะยังมีการโจมตีจากอีกมิติหนึ่งด้วย
ถูกต้องครับ อย่าลืมว่าไครเมียเป็นคาบสมุทร ตัวสุดท้ายใน combo นี้ก็คือ drone ทะเล หรือ Naval Drones
อ๋อ อ
ในขณะที่บนฟ้ากำลังชุลมุนวุ่นวาย ยูเครนก็ส่ง drone ทะเลไร้คนขับ ที่วิ่งเร็วและติดระเบิดหนัก เขาไปปั่นป่วนกองเรือและระบบป้องกันชายฝั่งของรัสเซียด้วย
โห โจมตีพร้อมกันทั้งจากฟ้าและทะเลเลย
ครับ มันบีบให้รัสเซียต้องกระจายกำลังป้องกันไปทั่วทุกทิศทาง ประสิทธิภาพโดยรวมก็เลยลดลงอย่างมหาศาล
เป็นยุทธวิธีที่ซับซ้อนและน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ คือโดนโจมตีแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย พอโดนโจมตีใส่จุดยุทธศาสตร์ที่เป็นเหมือนมงกุฎของตัวเองแบบนี้ รัสเซียคงไม่ปล่อยผ่านไปเฉย ๆ แน่ เขาตอบโต้อย่างไรบ้างคะ
การตอบโต้ของรัสเซียก็มาเป็นแพ็กเกจเหมือนกันครับ แต่เป็นแพ็กเกจที่เราคุ้นเคยกันดี ระดับแรกคือการตอบโต้ทางทหารแบบทันทีทันควัน
ก็คือยิงขีปนาวุธถล่มกลับตามสูตร
ใช่ครับ ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหลังไครเมียถูกโจมตี ก็จะมีการระดมยิงขีปนาวุธคาลิเบอร์ อิสกันเดอร์ แล้วก็ drone ชาเฮดเข้าไปถล่มเมืองใหญ่ ๆ ของยูเครนเป็นการแก้แค้นทันที
ซึ่งการตอบโต้แบบนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามตำราเดิมๆ ที่เราเห็นมาตลอดสงครามนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ พวกเขาปรับตัวกับการป้องกันในไครเมียอย่างไรบ้าง หลังจากที่รู้แล้วว่าโล่ของตัวเองมีรูรั่ว
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดครับ และเป็นการยอมรับไกลๆว่าการโจมตีครั้งนี้ได้ผลจริง นั่นคือระดับที่ สอง การปรับทัพด้านการป้องกันครั้งใหญ่
อืม
มีภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นว่า รัสเซียเริ่มเคลื่อนย้ายระบบ เอส สี่ร้อย ที่ล้ำที่สุดเข้ามาเสริมในไครเมีย และที่สำคัญคือ เริ่มกระจายตำแหน่งของระบบเรดาร์และฐานยิงให้ห่างกันมากขึ้น
อ๋อ ไม่ให้กระจุกตัวเป็นเป้านิ่งอีกต่อไป
ใช่ครับ รวมถึงมีการย้ายเครื่องบินรบราคาแพงบางส่วนออกจากฐานทัพที่เสี่ยงด้วย
แล้วในทางการเมืองล่ะคะ แน่นอนว่าต้องมีการออกมาชี้นิ้วโทษคนอื่น
แน่นอนครับ นั่นคือระดับที่ สาม การกล่าวโทษทางการเมือง โฆษกรัฐบาลรัสเซียออกมาโทษชาติตะวันตกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทันที
อ้างว่ายูเครนโจมตีได้ก็เพราะอาวุธและข้อมูลข่าวกรองจากนาโต
ครับผม ซึ่งก็เป็นวาทกรรมที่รัสเซียใช้มาตลอด เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการตอบโต้ที่อาจจะรุนแรงขึ้นในอนาคต
และก็เพื่อบอกกับคนในประเทศว่านี่คือสงครามกับนาโตไม่ใช่แค่กับยูเครน
ถูกต้องครับ
สรุปคือรัสเซียตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธตามสูตร แต่เบื้องหลังก็กำลังวุ่นกับการปรับระบบป้องกันในไครเมียครั้งใหญ่ พร้อมกับโทษว่าเป็นความผิดของชาติตะวันตก ดูเหมือนว่าการโจมตีแค่ครั้งเดียวนี้ มันส่งแรงกระเพื่อมไปไกลกว่าที่คิดนะคะ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของสงครามในอนาคตคะ
มันกำลังส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สงครามเฟสใหม่อย่างชัดเจนมากครับ ประเด็นแรกเลยคือ ยูเครนพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าตัวเองมีความสามารถในการโจมตีระยะลึก
Deep Strike Capability
ใช่ครับ ที่สามารถทะลวงระบบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของรัสเซียได้ ก่อนหน้านี้รัสเซียอาจจะยังชะล่าใจว่าไครเมียเป็นพื้นที่ปลอดภัย แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว สมมติฐานนั้นพังทลายลงไปแล้วครับ
ซึ่งพอไครเมียไม่ปลอดภัยอีกต่อไป มันก็ส่งผลกระทบเป็นโดมิโนต่อแผนการรบทั้งหมดของรัสเซียเลย
ถูกต้องครับ นั่นคือประเด็นที่ สอง ไครเมียกลายเป็นภาระในการป้องกัน จากเดิมที่เป็นฐานบุก ตอนนี้รัสเซียจะต้องทุ่มเททรัพยากรและงบประมาณมหาศาลเพื่อป้องกันไครเมีย
ซึ่งหมายความว่าต้องดึงกำลังและยุทโธปกรณ์สำคัญสำคัญมาจากแนวหน้า
ใช่ครับ เพื่อป้องกันหลังบ้านตัวเองมากขึ้น มันส่งผลกระทบต่อปฏิบัติการในภาพรวมโดยตรง
และประเด็นสุดท้ายที่น่าจะสำคัญที่สุดคือ มันอาจจะกำลังเปลี่ยนนิยามของคำว่า สงครามไปเลย
ใช่ครับ และนี่คือภาพของอนาคต สงครามยุคใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ชัยชนะในสมรภูมิต่อจากนี้ อาจจะไม่ได้วัดกันที่จำนวนรถถังหรือทหารราบอีกต่อไป
อืม
แต่มันคือการต่อสู้กันด้วย ข้อมูล บวก เอ ไอ บวก drone บวกระบบอัจฉริยะ
ฝ่ายไหนที่ประมวลผลข้อมูลได้เร็วกว่า ตัดสินใจได้แม่นยำกว่า
และมีเครือข่ายเทคโนโลยีที่ดีกว่า ก็จะเป็นฝ่ายคุมเกม นี่คือสงครามแห่งเทคโนโลยีอย่างแท้จริงครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้งนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ยูเครนใช้ยุทธวิธีแบบ package combo ที่ผสมผสานทั้ง drone ฝูง ขีปนาวุธแม่นยำสูง และ drone ทะเล โจมตีฐานทัพอากาศซากีในไครเมีย และสามารถเจาะทะลวงโล่เหล็กทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้สำเร็จ
ครับ ซึ่งการกระทำครั้งนี้ได้ส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าไครเมียไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว บีบให้รัสเซียต้องปรับเปลี่ยนการป้องกันครั้งใหญ่
และมันยังเป็นบทพิสูจน์ว่า สงครามได้เปลี่ยนรูปแบบไปสู่การต่อสู้ด้วยเทคโนโลยีและข้อมูลอย่างเต็มตัว
ใช่เลยครับ
การโจมตีครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์เล็กๆ แต่เป็นหมุดหมายสำคัญที่อาจจะกำหนดทิศทางของสงครามทั้งหมดนับจากนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
และสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ ปฏิบัติการแบบนี้ไม่ใช่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบฟลุกๆ แต่มันคือผลลัพธ์ของการพัฒนายุทโธปกรณ์ การเก็บข้อมูลและการเรียนรู้จากความผิดพลาดมานานหลายเดือนของยูเครน
อืม แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวที่รวดเร็วอย่างน่าทึ่ง
ครับ สงครามจากนี้ไปจึงไม่ใช่แค่การสู้รบกันด้วยอาวุธ แต่เป็นการแข่งขันกันในเรื่องความเร็วในการปรับตัวทางเทคโนโลยี ฝ่ายไหนเรียนรู้และปรับตัวได้เร็วกว่า ก็จะเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบครับ
น่าคิดมากค่ะ และนั่นก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามสำคัญสำหรับเราทุกคน เมื่อป้อมปราการที่เคยเชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดอย่างไครเมียเริ่มมีรอยร้าว นี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสมรภูมิทั้งหมดในปีหน้าหรือไม่ และคำถามที่ใหญ่ไปกว่านั้นก็คือ ในสงครามยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีแบบนี้ อะไรคือปัจจัยที่แท้จริงที่จะตัดสินผู้แพ้ชนะในท้ายที่สุด